สวัสดีค่ะหมิวจาก MOOF49 นะคะ วันนี้หมิวจะมาสอนเพื่อนๆ สอนวิธีการเปลี่ยนหูจับรุ่น Marble นะคะ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนแล้วก็ขั้นตอนเนี่ยมีเพียงไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ไม่ยากด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้าง อย่างแรกนะคะ ใช้เป็นไขควงค่ะ จะใช้เป็นแบบแมนนวลหรือว่าจะใช้เป็นแบบไฟฟ้าก็ได้นะคะ แล้วก็อย่างที่2นะคะ ก็คือตัวอะไหล่ที่ลูกค้าต้องการที่จะเปลี่ยนเท่านั้นเองค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ ให้เปิดกระเป๋าออกมาเลยค่ะ เปิดออกมาดูซับในบริเวณตรงนี้นะคะ ให้สังเกตบริเวณซิปในตรงนี้จะไม่มีหัวซิป เพื่อนๆสามารถเปิดซับในออกมาได้เลยนะคะ จากนั้นก็ถอดตัวน็อตออกมาได้เลยค่ะ หลังจากที่เราถอดตัวน็อตออกมานะคะ เพื่อนๆสามารถนำอะไหล่ตัวใหม่ใส่เข้าไปแทน แล้วก็ยึดน็อตเข้าไปได้เลยค่ะ จุดนี้เนี่ยเพื่อนๆจะสามารถสังเกตได้ว่าจะมีช่องรูน็อตเดิมอยู่แล้ว ก็สามารถใส่ตามรูเดิมได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปวิธีการเปลี่ยนหูจับรุ่น Marble ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และถ้าเพื่อนๆติดขัดตรงไหนเนี่ยสามารถสอบถามข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่สามารถเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองจริงๆเนี่ยสามารถส่งซ่อมที่หน้าร้านได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมิวต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ